สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel ก็สิมาสรุปนะครับเนาะ มาสรุปหลังหวยออกพี่น้อง หลังหวยออกเด้อพี่น้องเด้อ หลังหวยออกนะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel นำเด้อพี่น้องครับผม คือหลังสรุปแล้วก็คือหวยออกวันพฤหัสบดีนะครับเนาะ งวดนี้เข้าทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลยพี่น้อง ทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันออกนำเนาะ เลขที่ออกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู เลขที่ออกนะครับผม เดี๋ยวครับ สามตัวบน สามตัวบนก็จะเป็น 597 นะพี่น้อง ข้างล่าง 57 พี่น้อง 57 พี่น้อง สรุปนะครับเนาะ สรุปคือเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับเนาะ นี่ครับผม สามตัวก็จะมี 5 นะครับผม มี 5 มี 5 มี 9 พี่น้อง มี 7 สองตัวก็จะเป็น 57 นะครับเนาะ 57 พี่น้อง เข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมที่ผมจับคู่ไว้นะครับเนาะ ที่ผมจับคู่ไว้คือเข้าตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับที่ผมติ๊กไว้นะครับเนาะ นี่ชุดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มันเข้าตัวนี้ ชุดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม งวดนี้เข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวพี่น้อง งวดหน้าหวยออกวันอังคารนะครับเด้อ ถ้ามาลุ้นนำกันนะครับเนาะ ถ้ามาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้ามาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่เนาะ ก็ดีใจนำเด้อครับผม ผู้ใดเบิ่งได้ก็ได้นะครับเนาะ ผู้ใดได้ก็ได้โชคได้หมานนำกันเนาะ แต่เน้นก็คือเน้นนะครับผม ของผมนี่สูตรผมคือเน้นสองตัวครับผม เน้นสองตัวนะครับเนาะ สามตัวก็แล้วแต่พี่น้องสิจับเอานะครับเนาะ อยู่ในกลุ่มนี้ มันจะอยู่ในกลุ่มที่ผมเฮ็ดออกมานี่ครับผม ในกลุ่มนี้เลยพี่น้องเด้อ คันไปถืกกับเลขพี่น้อง พี่น้องก็จับใส่เอาพี่น้อง มีอยู่ส่ำนี้พี่น้องเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยววันอังคารนะครับผม หวยออกวันอังคารเนาะงวดหน้านะครับเนาะเดี๋ยวใกล้ๆเลขออกนะครับผมผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะว่ามีเลขตัวใดเนี่ย หวยออกวันอังคารกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของผมนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆส่ำนี้คือผมมาสรุปให้เบิ่งหลังหวยออกนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม